เอาละครับวันนี้นะฮะเรามาดูกันนะครับว่าที่เราขุดเอาไว้จะได้ diamond เท่าไหร่นะฮะเก็บเงินก่อน เงินได้ แปดแสนหกหมื่น นะครับ อ่าแล้วก็ diamond นะครับ <laughs> สองขุดทั้งวันเนี่ยนะ โอ้ อะเพลงเกาะนี้ผมร้องแทบจะได้ทุกตัวแล้วนะปอมปอม ปอม ปอมตาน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 า วันนี้ไปเกาะอื่นมีตัวหนึ่งที่ผมเคยเห็นก่อนหน้านี้ก่อนที่จะเล่นเกมนี้นะฮะเป็นตัวที่ผมชอบตอนนั้นเห็นแล้วแบบเฮ้ยน่ารักดีแต่ยังไม่ได้เล่นเกมนี้นะครับวันนี้จะลองมาปลดล็อกดูลองมา breed ดู อยู่ในเกาะเอ่อเกาะ เกาะ Magic Magic นี่อ๋อต้องซื้อ Fire Haven ก่อนโอเค Fire Haven อยู่ไหนต้องซื้อ Fire Haven ใช้ ห้าแสน ครับปลดล็อกเกาะนี้ อ่า แต่ยังไม่เล่นเกาะนี้นะครับข้ามไปก่อน ไปที่เกาะ Magic บนเกาะนี้นั้นเพลงจะเป็นยังไงหมุนก่อน ยังไม่มีเสียงใคร ยังโล่งหูสบายหูอยู่อ้อใช้ shard เกาะนี้ใช้ shard แทนเงิน แสดงว่าเกาะหลังๆเริ่มจะใช้เป็นหน่วยที่เป็น shard ใช่ไหมเนี่ย เกาะที่มาหลังๆนะฮะคือเกมนี้น่าจะมีมานานมากแล้วแต่ว่าผมเพิ่งมาเล่นนะครับ คลิปแรกเล่นไปเมื่อประมาณแปดเดือนที่แล้วโอ้โหใช้ shard ลบเหรอ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด What shard ใช้เงินแลกได้ใช้ gem แลกได้ ห้าสิบ diamond ได้หนึ่งร้อยเองแต่ใช้ สามหมื่น นะฮะแลกเป็นหนึ่ง diamond ผมจะเรียกเป็น gem ตลอดเลย โอ้แพงมาก มีโปรโมชั่นมาเรื่อยๆนะ <laughs> ใช้ได้อย่างจำกัดอ๋อแต่ว่า shard ได้มาจากเกาะนี้ด้วย เกาะที่ผมทำเอาไว้ครั้งที่แล้วอิเทอร์ลนะฮะ ติ๊บติ๊บ เอาไว้เอาไว้ได้แปดร้อย ต้องมา breed เอาไว้ในเกาะนี้เยอะๆอะ ในเกาะนี้ เจ้าตัวที่ผมเห็นนะครับ อยู่ในเกาะนี้โอ้โหตัวแปลกๆนั้นเลย เป็นเกาะที่เป็นเวทมนต์เฮ้ยแต่น่ารักนะ แต่ละตัวน่ารักมาก ตัวที่ผมเห็นคือนี่ Enchantling นะฮะเจ้าตัวนี้ อืมธาตุสี่ธาตุเลยนะฮะ breed ได้ไหมเนี่ย อ่ะผมว่าเอาตัวที่ใช้โอ้ไม่มีตัวใช้เงินซื้อเหรอ มีแต่ตัวใช้ gem เทอริไมนั้นได้ยินเสียงของ monster ตัวอื่นที่อยู่ภายในจิตใจตลอดเวลานะครับอ่ะมาตัวนี้ก่อน หนึ่งตัว ครับ ต้องใช้อย่างประหยัดฮะ ทั้ง shard ทั้ง diamond มีไม่กี่ตัวเอง มีน้อยมาก โอ้โห โอ้โห เป็น magic เดี๋ยวนะ แล้วเขากินอะไร ปกติไหมกินปกติอ่ะ เลเวลสี่เลเวลสี่ นี่คือเสียงร้องเหรอ แค่นี้ แล้วเพลงจะเป็นยังไงเนี่ย <laughs> เหมือนบ่นซะมากกว่า มันจะเป็นเพลงได้ไหมเนี่ย แล้วเราอัปเกรด อันนี้ใช้ใช้ชาร์ดอัปเกรดไปก่อน ข้ามไปข้ามไป เฮ้ย อ๋อ การอัปเกรดปราสาทเนี่ยมีผลต่อเสียงดนตรีด้านหลังด้วยฮะ เสียง background นี่ไงเสียงที่เป็น เครื่องดนตรีที่เป็นเสียงประกอบนะฮะ เสียงประสานอยู่ด้านหลัง เพิ่งจะมาตอนเราอัปเกรด ก็เหมือนกับเกาะแพลนใช่ไหมที่อยู่ๆมีเสียงเบสขึ้นมา คือเราอัปเกรดปราสาท เสียงเครื่องดนตรีที่เป็นเครื่องดนตรีประกอบด้านหลังก็จะมาเอง มีโคด้วย อ่ะโอเค ตัวต่อไป Synthster น่าจะเป็นพวก synth นะครับ พวกอิเล็กทรอนิกส์อะไรประมาณนั้น เสียงน่าจะเป็นแบบนั้น เป็นเหมือนงู แล้วก็ใช้เป็นลูกบอลในการเปล่งเสียง สองร้อย อืม อ่าฮะ กินไป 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 เลเวลสี่ อ่า นี่ไง โอ้ เสียงเป็น อ๋อ เสียงเป็น เป็นฮับ น่าจะเป็นฮับ โอ้ เสียงเพราะมาก เป็น arpeggio นะฮะ เป็นคอร์ด ไม่ได้เป็นเมโลดี้หลัก แต่เพราะ แต่เสียงเพราะ นี่ โอเค สองตัวผ่านไป เริ่มเป็นรูปเป็นร่าง เป็นเพลงขึ้นมา เราทำการ อ้าว อันนี้มันธาตุเดียวกันน่ะ ต้องหาธาตุอื่นมาอีกสักอันหนึ่ง ตัวนี้เลยดีกว่ามา เอ๊ะ อยู่ไหน อยู่นี่ เจ็ดร้อยห้าสิบ นะฮะ Enchanting นะครับ มา อืม น่ารัก เหมือนเป็นเผ่า <laughs> ใช่เลย <laughs> เสียงนี้เลย โอเค เหมือนเป็นตัวหลัก อย่างนี้เลยครับ น่ารักอ่ะ อยู่ยาย <laughs> นี่ อือพลังมาเต็ม ฮูยาโย ฮูยาโย inner มาเต็มอ่ะ จ้างมาคุ้มค่ามาก สุดยอดอ่ะกินกินก่อนกินก่อน กินก่อนครับกินก่อน ฮูยาโย เพลงเหมือนเป็นเพลงแบบแนว จะเรียกว่ายังไงดี เป็นเพลงแบบชนเผ่าอะไรอย่างเงี้ย มีความเป็นเอเชียผสมหน่อยๆ ชูยาโย โย inner มาเต็มมาก พลังของเขาเต็มเปี่ยมจริงเวลาร้องมีนี่ด้วยมีไฟด้วยสวยสวยสวยตัวนี้ โย ชูยาโย ชอบ แล้วดูนิ้วเท้า มือกับขามีมีสามนิ้ว เป็นเพลงปลุกใจนะฮะแต่ว่าเป็นสไตล์แบบชนเผ่า อันนี้มีทั้งสี่ธาตุเลยนะอันนี้มันซ้ำกัน จบมาเป็นตัวอะไรตัวเดิมไหม ยี่สิบเจมเลยอะ ตัวเดิมครับ ตัวเดิมตัวเดิม เหลืออยู่เท่าไหร่เหลืออยู่เก้าร้อยผมว่า เอาที่เป็นจังหวะกลองมาหน่อยดีกว่าโอ้ยอันนี้ก็น่าซื้อ มุชบูม อ่าตัวนี้มาก่อนเป็นกลองและเป็นธาตุที่ยังไม่มีด้วยสองร้อย โอ้โหอะไรเนี่ย แลทริโอ สามตัวนี้ในเกาะไหนอะ แลมอลแลลิดริงแลซูซ่า มีเวลาสี่สิบแปดชั่วโมงเท่านั้น อ๋อในร้านสตาร์ช็อป โอ้ดาวไม่พอครับเสียงต้องตุ่ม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 แน่นอน อ้าวโอ้เต็ม มามามา สิบสี่ diamond อือฮึ เสียงเครื่องดนตรีหายไปฮะน่าจะเปลี่ยนเพราะว่าเราอัปเกรด น่าจะมาใหม่ อ่านี่ไงมาแล้ว ตุ่ม ตุ่มตุ่มตุ่ม อือฮึ โอ้โหสวยมากอันนี้ พร้อมกัน เป็นเกาะที่ monster ดูแบบ ดูน่ารักอ่ะดูสบายตาดีนะฮะ ชูยาโย ไปอยู่เกาะอื่นได้ไหมอยากรู้ว่าจะร้องยังไง น่ารักด้วย inner มาเต็ม พลังงานเหลือเฟือ ชูยาโย เสียงกลองก็ไม่มีอะไรนะฮะปกติ ตามจังหวะเลย อ่าตัวไหนอีก หมดแล้ว ลอง breed ดูลอง breed ดู เจ้าตัวนี้กับกลองแล้วกัน อ่าฮะ breed มา เป็นตัวอื่นไหม อ้าวอันเดิมได้กลองเหมือนเดิม อีกตัวหนึ่งเมื่อกี้คือตัวนี้ อือฮึ หมดแล้ว เหลือสองร้อย อันนี้ก็เป็นฮาร์ปเหมือนกันเป็นเครื่องสายเหมือนกัน เครื่องสายชนิดแบบเชดีดนะฮะ แต่เสียงจะเหมือนกันไหม น่าจะเป็นเสียงกีตาร์คลาสสิกนะฮะเสียงกีตาร์สายเอ็นนะครับ ไม่แน่ใจเหมือนกันไม่ชัวร์ อ่ะสุดท้ายเลขตัวหนึ่ง สี่ร้อยกว่า มุชบูมนะครับเหมือนจะเป็นเจ้าเห็ดเป็นก้อนหินหรือเปล่าที่มีเห็ดขึ้น เสียงน่าจะแบบ ใสๆนะฮะ มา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  เอ๊ ไม่ได้ยินเสียงอ่ะ ยังเหลืออีกประมาณครึ่งหนึ่ง เต็มอีกแล้วโอ้โห อ่ะอัปเกรดอัปเกรด โอ้ เป็น percussion ฮะ <laughs> น่ารัก <laughs> ผมให้จังหวะครับ คุณพี่ร้องเต็มที่เลย ผมส่งพลังไปให้ กินหน่อยกินหน่อยกินหน่อย อ่า อ่ะมาฟังเต็มๆอีกรอบหนึ่งกับเพลงชื่อยาโย ตัวใหญ่ได้ไหม ตัวใหญ่ เอาแค่ยี่สิบสี่ชั่วโมงพอ ชื่อยาโย พลังมาเต็มมาก เวลาถ้าเกิดท้อใจนะฮะรู้สึกว่าท้อแท้ในชีวิต ให้เข้ามาฟังเพลงนี้นะครับ นี่คือพลังแห่งเกาะเวทมนต์นะฮะยังไงก็ลองเข้ามาฟังกันดูนะครับเป็นเพลงที่มีเนื้อหาที่ดีมากให้กำลังใจได้ดีมากเลยนะฮะ <laughs> เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ชื่อยาโย